หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ใจใครเล่า
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจไข่เล่าเจ้าป้าโตฝนตกตั้งแต่แต่เจ้า จนพดบะเดียวนี่ยังบะยางเตือเจ้าคุณผู้ฟังแต่เอ้าบอกว่าฝนจะตกแดดจะออกนะเจ้าบอกว่าจะเกิดอะไรอย่างขึ้นรายการใจไข่เล่าของเราก็ยังคงอยู่เป็นคู่เป็นกิมคุณผู้ฟังกันอยู่เหมือนเดิมนะเจ้าหน้าปัดสถานีวิทยุใกล้บ้านขอบพระคุณนักๆเลยเจ้าร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้กับผู้อำนวยการสถานีนะเจ้าขอบพระคุณที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันขอบคุณเจ้านี่เลยโครงการโฆษณาสีขาวพระเจ้าจึงมาวันนี้ใส่เสื้อมาเช็คก่อนชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์นะเจ้าเตือนนี้เสื้อมีสองผืนเปลี่ยนกันยังแขวนหน่อยเจ้า <laughs> ขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่กันตัวเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณผู้ฟังอยู่แมะแมะกันนี่บดายเจ็ดตี้เจ็ดแห่งนะเจ้าสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลสาขาซูเปอร์ไฮเวย์สาขาราชดำเนินสาขาฝางจอมตองสันปะตองและละปูน call center ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่นักๆเลยนะเจ้าเอามา นักนาปาป้างกันในวันนี้เจ้าเกิงชั่วโมงต่อจากนี้ไปมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันเนาะอย่างที่แจ้งเอิ้นกันไปเมื่อแต่เจ้าเจ้าตะวานี้จงมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในเวทีของเอ่อการประชุมใหญ่บอกว่าจะเป็นสมัชชาสุขภาพนะเจ้าแล้วก็ยังจะมีเอ่อเปิ้นว่าอย่างอาจจะ ผู้สูงอายุชมรมผู้สูงอายุของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จะมีเครือข่ายภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยการร่วมกันนักหนาปาป้านจงจากก็เป็นตัวแทนของชมรมนะจ๊ะนำเรื่องของวัยเก่าหูเต้าตำซื่อของเขาไปนำเสนอซึ่งมันข้องเกี่ยวกันกับผลิตภัณฑ์สุขภาพและข้องเกี่ยวกันกับรายการแจ้งค่าเล่าของเขากันตัวเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วบ่ตั้งท่าเมินแล้วเจ้าสามเรื่องราวค่ะที่คุณผู้ฟังหูกันเป็นอย่างดีว่าอันใดบิดเบือนอันใดข่าวปลอมอันใดข่าวแต่วันนี้มานำเสนอจากการจั่วหัวเรื่องที่บอกว่า ขอตีก่อนได้ก่อน <laughs> คุณผู้ฟังเจ้า มีผมงอกก่อนวัยส่งผลข้างเคียงมาจากโรคไทรอยด์ จุ้งมีแล้วนะงอกก็เจ้าคัน เมื่อก่อนบ่เข้าใจว่าอย่างถ้าอีแม่ฮ้องมาอีแล้วมาใส่งอกคือแม่กำลังล่นหุ้ยขี้เป็นเจ้าเจ้าคนผู้ฟังบอกมาแล้วเนาะแต่ทีนี้เรื่องนี้น่าสนใจกรณีที่มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ว่ากันถ้าว่าเรามีผมงอกก่อนวัยอันควรเป็นผลข้างเคียงมาจากโรคไทรอยด์เจ้าตั้งสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็เลยตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงว่าการที่เรามีผมงอกก่อนวัยยังบ่มีสาเหตุที่ชัดเจนเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กันกับปัจจัยบางอย่างนะเจ้าที่กระดุนกระตุ้นตัวให้เกิดภาวะเครียดออกซิเดชันเจ้า oxidative stress เนาะก็เลย มีสารอนุมูลอิสระขึ้นมาส่งผลต่อการสร้างเม็ดสีของฮากผมเฮาเป็นปัจจัยที่จะยิ่งให้เกิดผมงอกอย่างเช่นพันธุกรรมการนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องญาติเฮาปู่ย่าแต่ว่าเฮาเคยมีผมงอกมาก่อนวัยแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าแสง ยู วี หรือว่าแสงแดดนี่แหละเจ้ามลภาวะเป็นพิษความเครียดบุหรี่การขาดวิตามินการขาดแร่ธาตุการขาดธาตุเหล็กการขาดธาตุอื่นๆทีนี้ ปัจจัยบางอย่างที่บอกกันมานั่นก็คือโรคไทรอยด์นะอ่าโรคดังข่าวหรือโรคพันธุกรรมบางอย่างอย่างไรก็ตามเจ้าเปิ้นบอกว่าไม่ได้มีหลักฐานทางวิชาการนักปอที่จะสรุปได้ว่าการกินวิตามินหรือว่าแร่ธาตุเสริมเนี่ยจะยังให้ร่างกายบ่ได้ขาดวิตามินหรือว่าเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุหันๆจะช่วยให้ผมงอกดีขึ้นหรือว่าต้องป้องกันภาวะผมงอกได้เพราะฉะนั้นไผที่มาแจ้งเอิญผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ว่ากินไปแล้วหัวก็จะได้บ่งอกและไก่เนาะทีนี้มันต้องพอหลายๆปัจจัยนะเจ้าคุณผู้ฟังบดีนับได้นับกินไปเนอะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเราสามารถทำได้หลากหลายอันงอกกะเฮ้แปรงสีขาวเนี่ยแล้วเรื่องจะงอกเสียงหัวเนาะหรือว่าจะแปลงสีอื่นๆก็ได้หรือว่ามีกรรมวิธีนะเจ้าในการเข้าไปในฮ้านตัดผมฮ้านซาลอนในการทำสีไปเดี๋ยวนี้ง่ายหมดเพราะฉะนั้นผมงอกไม่ได้เป็นปัญหาแล้วเจ้าเนาะมันจะคันยิบยิบบ่ได้จงเข้าใจอีแม่แล้วเจ้าย้อนตัวเก่ามีงอก <laughs> อ้าวข่าวบิดเบือนนะเจ้าข่าวนี้บอกควรจะแพร่กระจายหรือว่าแชร์ออกไปนะเจ้าบอกควรจะส่งต่อข่าวนี้เนาะถือว่าผู้ที่ได้รับเรื่องราวข่าวนี้อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนบิดเบือนกันไปได้ มาถึงแหมหนึ่งเรื่องเจ้าอมเข้าไปแล้วบ๊อบหน้ายาอมกระชายขาวพญาเฮิบช่วยดักจับฆ่าเชื้อไวรัสบ่ให้ไวรัสมันล่นลงไปในปอดได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อีลูอืม กรณีโพสต์ข้อความไปแล้วเรียบร้อยเจ้าชวนเชื่อผลิตภัณฑ์นี้ยาอมกระชายขาวยี่ห้อพญาเฮิบสามารถช่วยดักจับฆ่าเชื้อไวรัสบ่ให้เชื้อลงปอดได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แฮม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปละตั้งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบข้อมูลอย่างทันท่วงทีเจ้าแล้วก็ชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้เปิ้นขออนุญาตให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบ่ได้นะเจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยใจชื่อว่าพญาเฮิบเนาะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งยื่นการขออนุญาตจะอี้บ่ได้ยื่นข้อมูลประสิทธิภาพในการดักจับหรือฆ่าเชื้อไวรัสนะเจ้า และบอกว่าป้องกันเชื้อโรคจะลงปอดอันนั้นนี่เปิ้นบ่ได้ยื่นข้อมูลเหล่านี้มาให้อย.ได้ตรวจสอบเพราะฉะนั้นนะเจ้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ่มีผลในการบำบัดบรรเทาหรือรักษาเน้นย้ำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ่มีผลในการบำบัดบรรเทาหรือรักษาโรคเนอะห้ามเชื่อเด็ดขาดเจ้าบ่ดีหลงเชื่อข้อมูลนี้และที่สำคัญก็คือบ่เชื่อก็บ่เชื่อนะกดส่งได้เขาจงแต่บ่ต้องส่งเจ้าเขาส่งมาก็เงียบตึกไว้นี่เลยเจ้าบ่ต้องส่งต่อกันละเนาะเพราะว่าถ้าเราแล่งแพร่ไปก็จะส่งผลต่างๆนักหนาปาป้าเนาะอาจจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์อย่างก็ว่ากันไปแบบลึกๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมนะเจ้าห้ามแชร์เด็ดขาดเนาะเน้นย้ำเนอะเห็นเรื่องเรื่องต่อมาเจ้าสปสช.เพิ่มประสิทธิประสิทธิผลมาใจสิทธิประโยชน์บัตรทองเจ้า บรรจุยาแผนไทยที่มีส่วนผสมของกัญชาสามรายการแต่ว่านะเจ้าทางด้านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานมีมติหันชอบการจ่ายชดเชยค่าบริการเพิ่มเติมในปีหกห้าในรายการยาแผนไทยที่มีส่วนผสมของกัญชาเพิ่มในบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพรสามรายการบอกว่าจะเป็นยาแก้ลมแก้เส้นช่วยให้หลับง่ายกินข้าวหลามสองยาสุขไสยาสแก้ลมเปลียวดำเป็นยาเสริมฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาตสามยาทำลายพระสุเมนแก้ลมในเส้นบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อที่มีอาการมือตีนชาแล้วก็ได้มีการประกาศในราชกิจจาเมื่อสิบสี่พฤษภาคมปีที่แล้วนะจ๊ะแล้วก็สี่มิถุนายนปีที่แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นข่าวข่าวนี้เป็นข่าวแต่ที่เกิดขึ้นนะจ๊ะเป็นการเพิ่มการเข้าถึงยากัญชาตามนโยบายของรัฐบาลโดยบรรจุยาแผนไทยที่มีส่วนผสมของกัญชาเป็นการเพิ่มเติมจากที่สปสช.เกยบรรจุน้ำมันกัญชาแล้วก็สารสกัดกัญชาเพื่อพอกอยผู้ป่วยโรคมะเร็งไมเกรนพาร์กินสันแล้วก็ผู้ป่วยลมจักนะเจ้าซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ก่อนหน้านี้ไปละอันนี้เพิ่มมาแหมสามอันนี้ข่าวแต่เจ้าก็เป็นเรื่องที่เฮาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเฮาได้สิทธิประโยชน์จะอีกาไอ้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าง่ายๆสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ใครที่ตามพ่อข่าวจุ้งยามเจ้าจะให้หัวเรื่องราวของสายด่วน <laughs> เพราะว่าแม่ป้าข้างบ้านบอกว่าจุ้งจาบอกหวย <laughs> ฟังจุ้งจาเมื่อแรงวันศุกร์นี่นะแม่ถูกแล้วบอกแม่ไปเอายาเอาไปเอาอะไรอย่างที่ไหนมาก็จุ้งบอกบัจการหนึ่งห้าห้า <laughs> เห็นแม่เอาตังหัวได้แต่ว่าจุ้งนี้เหิดเปิดเปิดแม่แล้วบดีลืมนะแต่งหวยแล้วก็บดีลืมหมายเลขนี่ตัวเจ้าหนึ่งห้าห้าหกนี่สายด่วนอย.นะเจ้ามีปัญหายกหูหนึ่งห้าห้าหกเนอะแต่ส่วนหนึ่งสามสามศูนย์นี้คือเรื่องราวของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ไว้งามๆจุ้งบ่ได้ตั้งสำนักเนอะเจ้าแต่นี่เป็นหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนที่จะเป็นประโยชน์กับเฮาเนาะฝากกันเอาไว้ตัวขอบคุณข้อมูลดีๆจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยกันตัวนะเจ้าอ้าวซัดมาหลอบหลาบอย่างที่บอกนะเจ้าถ้าเฮาปะหันเรื่องราวที่มันมาแน่ใจมันจะใจมันจะบ่แม่นหรือว่า บอกค่อยจะเอ่อเจื้อดีหรือบ่เจื้อดีนะเจ้าหนึ่งห้าห้าหกเนาะคุณผู้ฟังสำหรับสายด่วนอย.แจ้งเบาะแสกันได้อ้าวละคุณผู้ฟังเจ้าไหนๆก็มาฮอดมาเติงบะเดลนี้ละมีอยู่หนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะเจ้าอ่ะเมื่ออู้ถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอู้กันไปอู้กันมาแต่แต่ละเราควรจะต้องกินก่อนไอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยขอบอกกำเตอะคุณผู้ฟังตอบเข้ามาในไลฟ์นะเจ้า อาหารเสริมควรจะกินหรือว่าควรจะบ่กินหรืออะไรอย่างจะใดเจ้าบอกกันเข้ามาเลยได้รัวๆเพราะจุ้งเชื่อว่าหลากหลายคนต้องเกยละ จุ้งเคยก็เกยกะ <laughs> เกยกะเจ้ามีเหมือนกันแต่ว่าเราจะกินในส่วนใดแต่อันนั้นเนาะอ้าวละ ถ้าเกิดว่าไผ่ตอบเข้ามาในไลฟ์กันตอนนี้นะเจ้ามีของรางวีรางวัลเข้ามาไผ่ตักเอิ้นมาก็จ้างเตอะถึงแม้ว่าจุ้งจะไม่ได้อู้จ๋าหรือตักแบบเรียลไทม์ช่วงเวลาแบบสดๆจะอีแต่ก็จะมีน้องแอดมินช่วยตอบให้นะเจ้ามากันที่เรื่องราวของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกินมันก่อเจ้าคุณผู้ฟังเจ้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตามกฎหมายก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะคือกินอาหารเข้าไปแล้วเอ๊ะสีจะขาดอย่างซ้ำอันซ้ำอย่างก็กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้บริโภคนอกเหนือจากการกินข้าวสามคาบของเฮานั่นละ ทีนี้ มันจะมีสารอาหารหรือว่าสารอื่นๆเป็นองค์ประกอบจ้ะมันจะมาจำหน่ายในรูปแบบเป็นเม็ดกาเป็นแคปซูลกาเป็นผงเอาชงกานะเจ้าเป็นของเหลวกาเป็นเกล็ดกาแต่ว่ามันบ่ใจรูปแบบอาหารปกติอ่ะอ้าวอาหารเสริมถอกใส่ถ้วยจะลงโอ่งมาอีบัดใจนะเจ้าคุณผู้ฟังมันจะอยู่ในขวดในแอปในตลับแล้วมันจะมาในรูปแบบเป็นเม็ดๆนะเนาะทีนี้เปิ้นบอกว่าห้ามกินแตนอาหารหลักของเฮาเนอโอ้ฉันกินอันนี้ไปละน้ำพริกน้ำปูกับนอต้มนี่ฉันบ่ต้องกินละเอ๊ะมันก็บ่ใจนะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ต้องกินอยู่เนาะมันมีประโยชน์หากเลือกใจให้เหมาะกับสภาวะร่างกาย อย่างเช่นเสริมธาตุเหล็กอ่าสำหรับใครที่จะต้องไปบริจาคเลือดหรือว่ามีภาวะเกล็ดเลือดตามหรืออย่างต่างๆเนี่ยเนาะวิตามินเกลือแร่หรือว่าใยอาหารเนาะกันถ้าว่าได้ฮับบักกุ้มบะปอจากอาหารบริโภคปกติสุมานะเจ้าอย่างสมมติว่าแม่จุ้งมีปัญหาเรื่องราวของอ่าระบบขับถ่าย เนื่องจากแม่จุ้งบ่หุ่มกินผลไม้แล้วก็เป็นคนกินน้ำน้อยจุ้งก็จะใจวิธีการไปซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาที่มีเส้นใยอาหารนักๆก็จะช่วยพอกอยเปิ้ลในเรื่องราวของระบบขับถ่ายต่างๆแต่เน้นย้ำนะเจ้าคุณผู้ฟังว่ามันบ่ได้มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรคเน้นย้ำนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ่มีผลในการป้องกันหรือว่ารักษาโรคเพราะฉะนั้น บ่จำเป็นจะต้องกินกันถ้าเกิดว่าเรากินอาหารครบห้าหมู่ อาหารเสริมสำคัญก่อสำคัญ แล้วเราควรจะต้องกินก่อ ความจริงแล้วบ่จำเป็นต้องกิน ถ้าเกิดว่าเราบริโภคอาหารครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมและเป็นประจำกู้คาบกู้มื้อมีผักมีผลไม้มีจีนมีปลามีเกลือแร่เนาะคุณผู้ฟัง ทีนี้ รูปร่างลักษณะของมันเหมือนยานะแต่มันบ่ใช่ยาเนอะกินอาหารอันนี้ว่ากินไปแล้วสามเม็ดโอ้บ่ต้องไปหาหมอก็ได้โรคไตก็หายเบาหวานก็บ่มีความดันก็เสี่ยงหรืออีบาดใจนะเจ้าคุณผู้ฟังมันมีรูปลักษณ์เหมือนยาแต่มันบ่ใช่ยานะเนาะและที่สำคัญคือมันบ่สามารถนะจ๊ะบ่สามารถจะลดความอ้วนบ่สามารถจะลดรอยเหี่ยวย่นรักษาข้อเข่าเสริมสร้างความจำภูมิคุ้มกันโรคมันเนี่ยบ่ได้เนอะอาหารเสริมนี่นะอย่างที่สองก็คือสารสกัดต่างๆเนี่ยที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ มันบ่ได้มีปริมาณนักปอที่จะช่วยให้เกิดสรรพคุณดังกล่าวอย่างที่มันกล่าวอ้างว่ากันมา อย่างที่สามก็คืออย.บ่ได้อนุญาตให้กล่าวอ้างในลักษณะดังกล่าวนี้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณผู้ฟังจะต้องปะหันหรือซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกันมาต้องผอดีดีตีตีแยงแยงพอกอยตัวเก่ากันตัวนะเจ้าว่าเฮาขาดอันใดตัวใดไปและขอให้เน้นย้ำกันแต่แต่ว่าว่ากันเลยนะเจ้าสำหรับการที่เราจะซื้ออย่างมาในโลกในสื่อออนไลน์ต่างๆเดี๋ยวนี้ซื้อง่ายอาจจะถูกจุถูกไล่นะเจ้าอ้าวแจ้งเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินแต่ไซด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหกนะเจ้าหรือว่า Facebook เอฟ ดี เอ เชียงใหม่ก็ได้เนอะอันที่ตีๆอยู่นี่คือแกนตาบักไข่ท่าแล้ว <laughs> และหูมันมีอยู่น้อยเดียวนะเจ้าคุณผู้ฟังไผ่ได้ชมไลฟ์ก็จะหันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไผ่ฟังจุ้งบะตันก็สามารถติดตามกันได้ที่ เพจของอ่า วัยเก่าหูเต้าตามสื่อก็ได้นะเจ้าแฉลบไปพอหั่นก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook เอฟ ดี เอ เชียงใหม่ก็ได้เนอเจ้าเอาละเบเซจะจุ้งแล้วเรียบร้อยขออนุญาตหายใจสักห้านาทีเพราะว่าจุ้งมีเรื่องราวดีๆจากคลิปที่เอามาเสนอกู้คลิปกู้เตื้อกันเลยนะเจ้าเนาะเน้นย้ำเลยนะเจ้าสำหรับ เรื่องของอาหารเสริมปะเราไปฟังกันเถอะเปิ้นจัวหัวเรื่องเอาไว้ว่าข้อมูลอาหารเสริมเนี่ยภัยใกล้ตัวที่บอกควรจะพอข้าม คลิปนี้จากชัวร์ก่อนแชร์ไปติดตามกันเลยเจ้า
นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ผู้ไม่หวังดีที่ต้องการหารายได้จากการขายสินค้าหรืออาหารเสริม มีกลวิธีในการหลอกล่อผู้ซื้อหลายรูปแบบ บางก็ใช้วิธีโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง บางก็ใช้ดารานักแสดงที่มีชื่อเสียง หรือแม้แต่การใช้ผู้เชี่ยวชาญปลอม มายืนยันผลการรักษา วันนี้เรามาดูประเภทของข้อมูลเท็จเกี่ยวกับการบริโภค และอาหารเสริม และกลุ่มเสี่ยงที่อาจตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จนี้ครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ คุณผู้ชมคิดว่าข้อมูลเท็จเกี่ยวกับอาหารเสริม มีเป้าหมายต่อกลุ่มบุคคลใดมากที่สุดครับ และข้อมูลเท็จประเภทไหนที่คุณผู้ชมเคยพบเห็นบ้าง ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลยครับ ต่อไปนี้คือประเภทของข้อมูลเท็จการบริโภคและอาหารเสริม และกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จประเภทนี้ครับ ประเภทที่หนึ่ง ข้อมูลการบริโภคแบบไม่ปกติ เป็นข้อมูลหรือข่าวที่บอกว่าควรมีวิธีการบริโภคสารอาหารชนิดต่างๆอย่างไร เช่น การทานน้ำมะนาวทุกวันทำให้น้ำหนักลดได้เร็ว ห้ามทานไขมันเพื่อป้องกันโควิดเป็นต้น ซึ่งข้อมูลบิดเบือนประเภทนี้มักเป็นที่นิยมเป็นช่วงๆในเวลาที่มีการเผยแพร่ข้อมูลต่อๆกันครับ ประเภทที่สอง ข้อมูลการบริโภคที่ผูกติดกับสินค้า มีลักษณะคล้ายวิธีการบริโภคสารอาหารในประเภทแรก แต่ต่างกันที่มีเป้าหมายในการขายสินค้า ผ่านการแฝงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในข้อมูลอย่างเนียนๆ นำเสนอหนทางที่จะมีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งมักจะไม่มีข้อมูลทางการแพทย์รองรับ และบอกว่าเห็นผลในเวลารวดเร็ว เช่นยาลดน้ำหนัก อาหารเสริมรักษามะเร็ง ยารักษาอาการต่างๆ เป็นต้นครับ ประเภทที่สาม ข้อมูลบิดเบือนโภชนาการ เป็นลักษณะของข้อมูลที่ใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงผู้บริโภค ด้วยการบิดเบือนค่าโภชนาการของอาหาร เพื่อใช้เป็นโฆษณาชวนเชื่อให้บริโภคอาหารนั้น เช่นข้อมูลบอกว่าอาหารชนิดนี้มีไขมันต่ำและคาร์โบไฮเดรตต่ำ แต่ก็ยังคงให้พลังงานที่สูงอยู่ ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์นั้นไม่จริงนะครับ แล้วกลุ่มเป้าหมายของข้อมูลเท็จการบริโภคและอาหารเสริมคือใครบ้าง กลุ่มที่หนึ่ง ผู้สูงอายุครับ ข้อมูลการบริโภคและอาหารเสริมส่วนใหญ่ มีเป้าหมายคือกลุ่มคนอายุมากกว่า หกสิบ ปี หรือกลุ่มผู้สูงอายุ ข้อมูลเท็จหลายเรื่องอ้างถึงการชะลอความแก่ ทำให้กลับมาเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง หรือทำให้มีอายุยืนนาน ซึ่งอาจเป็นความต้องการของผู้สูงอายุบางท่าน กลุ่มที่สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง ผู้ป่วยที่ต้องเจ็บปวดกับโรคหรืออาการเรื้อรังต่างๆ เช่นข้ออักเสบเรื้อรัง หอบหืดเรื้อรัง เมื่ออาการกำเริบ อาจมองหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อรักษาตัวเองให้หายจากความเจ็บปวดนั้น ทำให้วิธีการบริโภคที่ผิดๆ รวมถึงอาหารเสริมปลอม ถูกมองเป็นตัวเลือกที่ง่ายและเร็ว ซึ่งมีความอันตรายต่อผู้ป่วยมาก เพราะนอกจากจะไม่ได้ผลทางการรักษาโรคแล้ว ยังสามารถทำให้สุขภาพแย่ลง รวมถึงเสียโอกาสในการรักษาด้วย กลุ่มที่สาม ผู้ป่วยมะเร็ง เราทราบกันดีว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษาหายได้ไม่ง่ายนัก จึงเป็นช่องทางให้แก่ผู้สร้างข้อมูลเท็จ และการขายสินค้าในการดึงดูดผู้ป่วย ว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะสามารถช่วยรักษามะเร็งได้ นอกจากเกิดขึ้นกับผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้ว ผู้ป่วยในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลาย ก็เป็นเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ได้เช่นกันครับ กลุ่มที่สี่ ผู้ต้องการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักเพื่อรูปร่างที่ดีเสริมความมั่นใจ คงเป็นเรื่องปกติทั่วไปครับ เราจึงเห็นสินค้าหลายประเภท ให้ความสำคัญกับความผอมความอ้วน ซึ่งก็เป็นโอกาสทองของผู้ไม่หวังดีอีกเช่นกันครับ ที่จะใช้สรรพคุณด้านการลดน้ำหนัก มาดึงดูดให้บริโภคอาหารหรือสินค้านั้น ซึ่งอันตรายและอาจส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวได้ครับ กลุ่มที่ห้า นักกีฬา ร่างกายที่แข็งแรงเต็มไปด้วยพละกำลังเป็นสิ่งที่นักกีฬาต้องการครับ แต่บางครั้งการดูแลตัวเองอาจเป็นเรื่องที่ยาก เช่นจำเป็นจะต้องแข่งขันกีฬาติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือความจำเป็นต้องลดน้ำหนักในเวลาที่จำกัดของนักมวย ดังนั้นข้อมูลสารอาหารและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้างว่าเป็นทางลัด จึงเป็นที่สนใจของกลุ่มนักกีฬาเช่นกันครับ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงประเภทของข้อมูลเท็จการบริโภคและอาหารเสริมรวมถึงกลุ่มเสี่ยง ที่อาจเป็นเป้าหมายของข้อมูลเท็จเหล่านั้นไปแล้วนะครับ การรู้ทันข้อมูลเท็จว่าเป็นประเภทใด และมีเป้าหมายต้องการดึงดูดใคร จะช่วยให้เราตรวจสอบข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเรา ผ่านหน้าจอและออนไลน์กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม
สุดยอดบ่ก้อยเตดยกสองนิ้วกันตัวเจ้าอย่างบดีแต่ดีว่า อย่างที่เปิ้นบอกกันไปนะเจ้าเอาต้องขอบคุณก่อนขอบคุณนะเจ้าคลิปชัวร์ก่อนแชร์ตี้สรุปเรื่องราวดีๆมาให้เฮาได้ติดตามกันเนาะ อ่าถึงเมื่อถึงวันนี้นะเจ้าสื่อออนไลน์ที่มีเข้ามาแน่นอนเขาก็จะแบบหารายได้เสริมขายครัวออนไลน์เออละเด็กละอ่อนสมัยบะเดียวเจ้าเปิ้นหารายได้ด้วยตัวเก่าซอสตังในการส่งตัวเก่าเฮียนเปิ้นก็จะขายครัวออนไลน์หารายได้เสริมทีนี้การที่เปิ้นจะ ทำคอนเทนต์อ่าหรือว่าเขียนคำโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเพื่อที่จะขายครัวได้เนี่ยก็จะมีอยู่สามสิ่งอย่างนั่นก็คือหนึ่งเป็นการอวดอ้างสรรพคุณที่เกินแต่ไปหน่อยเนาะกินแล้วจะเนี่ยเฮิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาร่างกายแข็งแรงบ่เป็นโรคหันหายจากโรคนี้อ่ะอันนี้คืออวดอ้างแล้วนะเจ้าหรือว่าใจกำอู้ในลักษณะที่แบบหันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มหัศจรรย์แน่นอนอีนะหรือมาอ้างก็จะเอาดารามารีวิวอ่าฉันกินอันนี้ไปแล้วก็ฉันงามเมาะดาราเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟังเจ้ามันออกพดจดจากท้องแม่มันมามันก็งามก็หล่อแล้วเจ้า <laughs> แต่เลยเพิ่นอยู่บดายเพิ่นก็หล่อก็งามแล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเอากลุ่มคนเหล่านี้มาทำการรีวิวเฮาก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างเปิ้นงามอย่างเปิ้นหล่ออย่างเปิ้นเนาะอย่างที่สามก็คือหนักสุดละอันนี้ เอาผู้เชี่ยวชาญมา ซึ่ง ผู้สูงอายุจะหูบ่เต้าตันเรื่องราวเหล่านี้โอ้หมอมาบอกโอ้นักวิชาการมาบอกโอ้คนนี้สีแท้จะเป็นดีมีห่างเนาะเจื้อเพราะฉะนั้นเขาจะใช้สามหลักการเนี่ยนะเจ้ามาจุมาล่อยเฮา แล้วทีนี้เนี่ยแฮม ต่อมานั่นก็คือเขาจะมีข้อมูลในการบริโภคที่แบบบ่ปกติอาจจะอ่ากินอันนี้ดีอันนั้นได้กินน้ำมะนาวแล้วก็จะช่วยล้างอันหันหันนี่นี่ออกไปอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่ามันบ่ได้มีข้อมูลตามวิชาการรองรับก็ถือว่าเรากินไปโดยบ่ฮู้เนื้อบ่ฮู้คิงอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายสำหรับบางคนก็ได้เพราะแต่ละคนมีระบบเลือดมีระบบการเผาผลาญที่ต่างกันเนาะอย่างที่สองก็คือ เขาจะให้ข้อมูลการบริโภคที่อ่า ผูกติดกันกับสินค้าหั่นๆมันจะมีใส่เข้าไปศูนย์เข้าไปแฝงเข้าไปในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันนี้ก็มามีงานวิจัยรองรับเจ้าเนาะอย่างต่อมาก็คือจะบิดเบือนข้อมูลทางโภชนาการอืมบิดข้อมูลไปหั่นหน่อยหน่อยมีข้อมูลแต่แต่อยู่หน่อยแต่เราก็บิดไปให้เจือไปแหมอย่างอื่นอย่างที่จงบอกกันไปเนี่ยแหละเนาะและแน่นอนเจ้าห้ากลุ่มเสี่ยง ที่มักจะหลงเชื่อแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นั่นก็คืออันดับแรกผู้สูงอายุเลยเจ้าเปิ้นปวดเปิ้นเมื่อยอะเนาะเปิ้นอยากให้หายปวดหายเมื่อยเปิ้นอยากให้เป็นเหมือนหนุ่มแหมเตื้อนึงอะล่นขึ้นขั้นใดก็ได้กิ้งลงขั้นใดก็ได้ลดแบบโอ้ไปเนี่ยการแบบดิดพื้นๆเนี่ยเปิ้นอยากปิกไปเป็นอย่างอันแหมยกตั้งแต่เปิ้นก็บอกว่าสภาวะร่างกายที่ใจมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะมันเป็นอย่างไรเนาะเปิ้นก็จะหลงเชื่อไปซื้อมูนี้มากินกลุ่มคนที่สองคือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังอันนี้เข้าใจแล้วเจ้าเป็นอยู่หั่นมาหายสักเตื้อบ่ม่วนบางงาน อยากให้หายอยากให้มีสุขภาพดีกินอันนี้แล้วก็จะดีขึ้นซึ่งมันก็บัดท่าหันละอย่างต่อมาก็คือผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังอื่นๆอันนี้ก็เข้าใจแหมละเจ้า ในเมื่อเปิ้นอยากให้หายเปิ้นบ่อยากไป กระบวนการของการรักษาโดยทั่วไปละรู้สึกทรมานในการทำคีโมเลชันนะเจ้าก็เลยแบบบอกฮู้จะอย่างใดดี ใจวิธีการซื้อผลิตภัณฑ์มาดีกว่าก็ถูกจุถูกร้อยเหมือนกันซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้แต่แต่แล้วบ่ได้เยี่ยฮื้อเปิ้นหายจากโรคต่างๆโดยที่บ่ผ่านการรักษาจากแพทย์เนาะกลุ่มต่อมาก็คือผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักในจุ้งนี่ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะโอ้ใครผอมใครแบบเอวน้อยยังเปิ้นพองเฮ้ยแต่จุ้งบ่เคยซื้อมากินเน้อเจ้าอันอย่างเอี้ยงามละไผ่เตียวไก่ไปไก่มาเออนี่ต้องจ้ากะจุ้งก็ยิ้มย่อๆเลยเจ้าจุ้งงามจุ้งมีความมั่นใจในตัวเก่าแต่อีกก็ปอละนะเจ้าเพื่อสุขภาพเดี๋ยวก่อนเนาะบ่อันบ่ได้มาเล่าข่าวให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพราะฉะนั้นก็ อ่าแหมกลุ่มหนึ่งน่าสนใจนักกีฬาโอ้นะเจ้ากล้ามเป็นมัดเป็นมัดหล่นก็โวยว่ายน้ำก็ได้แข็งแรงแต่เปิ้นต้องการที่จะมี สุขภาพดีเหรอเนี่ยเพื่อที่จะให้เปิ้นเล่นกีฬาได้นักเหรอนี้แต่อย่าลืมว่านักกีฬาเปิ้นก็ใจร่างกายค่อนข้างหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นเปิ้นจะมีกรรมวิธีอื่นๆกลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะหลงเสี่ยงเข้าไปกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะหลงเชื่อผลิตภัณฑ์โฆษณาต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเจ้า ข้อมูลเท็จอาหารเสริมภัยใกล้ตัวที่บอกควรจะมองข้ามเลยเนอะต้องขอบคุณนะจ๊ะอันนี้จุ้งก็สรุปมาให้แล้วเรียบร้อยเพิ่นบอกว่าสรุปสั้นๆไอ้ว่าจุ้งหยอกแบบยาวเพลิดเพลิดแต่อ้าวเอาละเจ้าในๆก็ในๆกันละโอ้แล้วเจ้าค่ะ พี่จุ้งพอดีลืมถามคำถามเนยว่ะแล้วจุ้งจะถามว่าอย่างใดนะประเด็น <laughs> ตามกันเข้ามารัวๆเจ้าคุณผู้ฟังตอบมาแล้วก็จะได้ของรางวีรางวัลกันไปถามกำเดียวอะอาหารเสริมควรกินกะว่าบ่ควรกินฮื้อเหตุผลส่วนตัวมาเจ้า กินเพราะอะหยังอู้ฉันบ่กินเพราะอะหยังเจ้าง่ายๆจะอีเลยคุณผู้ฟังร่วมม่วนงานสลาวกันเนาะหลังจากที่เราได้ติดตามรายการของเรามากว่าเกิ่งชั่วโมงในระหว่างที่ท่ากอยการตอบคำถามนะเจ้าในช่วงนี้กับโปรโมชั่นพิเศษจากโตโยต้าป้าติทก มีอะหยังกันพ่องขออนุญาตตีแหมสักเล็กสักน้อย โทรศัพท์อันน้อยได้เดี๋ยวจุ้งจะถ้าเอาอันอันจอใหญ่มาแล้วเจ้าเกนตาบ่ใครท่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้อ้าวรถสวนกระแสอะอย่างก็ขึ้นเพื่อเพื่อมีเจ้าหมูจุ้งหลากหลายคนบอกว่าโอ้ยฉันเป็นดีไข้เป็นลม <laughs> เพราะว่าฉันเติมน้ำมันเต็มถังเลยว่ะอ่ะใครๆก็เป็นเหมือนกันเนาะเจ้าคุณผู้ฟังในช่วงยุคนี้เพราะฉะนั้นสู้ๆเจ้าโตโยต้าเลยสวนกระแสเลยลดกะลดฮื้อหมดเลยเจ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ สำหรับรถที่มีอายุห้าปีขึ้นไปเจ้าปันปลายว่ะโอ้ราคาปันปลายคุณผู้ฟังมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับน้ำมันเครื่องปลาเก็นไส้กรองแล้วก็ก้าแหงกันตัวเนาะ ฟรีเช็คซาวสี่รายการกันไปเลยรถของเฮามีกี่รายการต้องเช็คเช็คกันไปเจ้าแล้วก็รับส่วนลดเพิ่มแหมหนึ่งร้อยบาทเมื่อเช็คระยะเต้าเอี้ยง่ายๆโทรศัพท์นัดหมายกับคุณผู้ฟัง ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า กับ โตโยต้าเจียงใหม่ลดส่วนกระแสจะอีสุดยอดขอบคุณ โตโยต้าเจียงใหม่กันนักๆเลยนะเจ้าป้าที่โทรตอบกันมาสนั่นปันปื้นไหลมาเลื่อมๆมากันอยู่เพื่อเพื่อจะอี อาหารเสริมควรกินเพราะอะหยังบ่ควรกินเพราะอะหยังนี่คือการแสดงความคิดเห็นออกมาเจ้าบ่มีผิดบ่มีถูกอยู่ที่ว่าเฮา ใจวิจารณญาณในการที่เฮาจะเสพสื่อต่างๆให้ได้ถูกต้องนักขึ้นดีนักขึ้นเนาะคุณผู้ฟังฝากกันเอาไว้ตัวเนอะและขอให้รายการใจแค่เล่าเนี่ยนะเจ้าอยู่กู้คุณผู้ฟังกันไปอยู่กู้สุขภาพของตัวเฮาและก็คนที่เฮาฮักอย่างที่นั่งปากอยู่แบบแบบเดี๋ยวนี้ก็จะย่างก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแห่งต่อเนื่องต่อไปแต่เฮาจะใช้ชีวิตของเฮาตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้ไปจนฮอดอายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบได้อย่างใดยังมีสุขภาพที่ดีที่สุดรายการดีๆจะอี้ควรจะแชร์ออกไปแล้วก็แจ้งเอิญมาบอกเนอะเนี่ยเนี่ยเมื่อแลงวันศุกร์นะหลังเคารพธงชาติฟังเนอใจใครเล่านะเจ้าแล้วก็มีการไลฟ์กันตัวเนาะไว้งามๆเจ้าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือโครงการโฆษณาสีขาวเปื้อเจ้าเจียงใหม่สนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ขอบพระคุณไว้งามๆผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้ขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่สนับสนุนรายการกันตัวและพลาดมาได้เลยเจ้าคุณผู้ฟังที่น่าฮักทุกท่านอยู่เป็นกู้เป็นกิมจ้งจามาโดยตลอดและขอให้ฟังกันนักๆนะเจ้าจ้งจาจะได้มีกำลังใจบอกจ้งจาค่ะได้อะยังก็ปี้ฟังตัวตึงวันเนี่ยบ่ว่าจะเป็นรายการข่าวหรือว่ารายการใจแค่เล่าหรือว่ารายการละอ่อนเสาร์ติดบอกจ้งจาบอกค่ได้ยังเจ้าถ้าไปปลาตามกาดเกาะผักกาดสักมัดผักป้อมสักมัดถั่วเน่าสักห่อก็พอแล้ว อันนี้ว่าเล่นบ่ได้ปะกันใหม่สุกหน้าแน่นอนเจ้าขอบพระคุณนักๆกันเลยวันนี้ไปเจี๊ยบนัทฤทัยเทวีฤทธิ์กุลจงจาปวิชยาพร้อมทีมงานปิกละเนอร์สวัสดีเจ้า
หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อครัวออนไลน์นะเปียเฮาอย่างหนึ่งส่งให้เฮาแหมอย่างหนึ่งเนอะ
จุขายสินค้าคุณภาพ
กับบริการมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ต
สัญญาเอาเปรียบตึงรถตึงบ้าน
ดอกเบี้ยแปงต๊ะแปงว่าโคตร
อย.ป๋อม ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภคบ่ได้รับความเป็นธรรมด้านการเงินการธนาคารด้านสินค้าและบริการทั่วไปด้านที่อยู่ที่อาศัยด้านบริการสาธารณะด้านสื่อและโทรคมนาคมด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภคโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือที่ เฟซบุ๊ก หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภค
ใจใครเล่า